นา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  นานานา ฉันนะกลับมาแล้วล่ะค่ะ กว่าจะกลับมาที่โลกแห่งนี้ได้ ยากน่าดูเลยนะคะ และฉันหวังว่าคุณชิกกี้กับคุณเอ็นเจจะคิดถึงฉันนะคะ ฉันฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ฉันน่าจะมาเช็คชื่อแทนทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Yandere ไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ เอาล่ะ มาทำงานของฉันต่อดีกว่า <laughs> ขอจับตัวไปนะคะ ถ้าเกิดสงสัยว่าทำไมฉันถึงจับตัวคุณหัวหน้ากับคุณเจ๋งไปแล้วก็แหมก็ง่ายนิดเดียว อยากได้ปลาตัวใหญ่ก็ต้องใช้เหยื่อตัวใหญ่สิคะ
เฮ้เดี๋ยวนะ นี่เธอ
ช่วยอยู่นิ่งๆด้วยนะคะ เอ้ยทำไมหัวหน้ากับเจ๋งถึงยังไม่มาอีกล่ะชิกกี้ เรานัดกันไว้ตอนเจ็ดโมงไม่ใช่หรอ นี่จะเก้าโมงแล้วนะ
นั่นสิ
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาสายกันนะ
แถมฉันโทรไปก็ไม่ติดซะด้วย ทั้งเจ๋งทั้งหัวหน้าเลยเอาแต่ตัดสายโอ๊ะชิกกี้นั่นใครอะ
เฮ้ใครล่ะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมเป็นไปรษณีย์จำเป็น มีคนฝากของมาให้ครับ นี่เลยเอาไป
เฮ้
นอกจากมีจดหมายแล้ว ยังมีข้อความเสียงด้วยนะครับ และข้อความเสียงฝากมาว่าถ้าอยากมาช่วยก็รีบมา
หาถ้าอยากมาช่วยอย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะหมดหน้าที่ของผมแล้วล่ะครับ ลาก่อนนะครับ โชคดีครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยแปลกชะมัดเลยอ่ะ
นั่นสินะ เอาเป็นว่ารีบมาอ่านกันก่อนดีกว่า
มานี่มาเดี๋ยวฉันอ่านเองอะไรกันล่ะเนี่ย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเขียนเอาไว้ว่า เฮ้ยไม่จริงนะชิจะเชเกแย่แล้วแบบนี้ มันเขียนเอาไว้ว่า คุณหัวหน้ากับเจ๋งน่ะถูกจับตัวไปให้รีบมาช่วยก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอาหารของปลาฉลา
เอ
ม
๋
ยาฮ่าฮ่าฮ่าไม่
หมายความว่ายังไงกันนะ
นะ ฉันว่าแล้วว่าทำไมนัดแล้วไม่มา ที่แท้ก็โดนจับตัวไปนี่เองอ่ะ
เฮ้เจ๋งกับหัวหน้าห้องถูกลักพาตัวไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้แย่ละสิ งั้นเราต้องรีบไปช่วยแล้ว
อืมเข้าใจแล้วเอ้ยแต่ว่า location นี้เหมือนจะเป็นทะเลนะ
ทะเลเหรอ
เอ้ยเอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะแต่ถึงอย่างนั้นก็รีบไปช่วยกันเถอะคุณหัวหน้าเจ๋
ไปโอเค ไปเร็วไปเร็ว
ง
พวกเรากำลังไปช่วยแล้ว
เอ้ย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 รอก่อนนะ
เฮ้ย
เอาล่ะฉันเตรียมเรือให้แล้วชิกกี้ขึ้นมาเลย
เฮ้ยนี่เราต้องออกเรือกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยเอ็นเจ
ไม่ออกไม่ได้หรอกไม่อย่างนั้นหัวหน้ากับเจ๋งได้กลายเป็นอาหารปลาฉลามแน่
เฮ้ยรีบไปกันเถอะ
เฮ้ยหมอกลงเยอะเหมือนอยู่ในหนังผีเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามาแล้วฮอชิกกี้มามาลุยกัน
เฮ้ย โอเค ไปกัน
ไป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 
let's go let's go
อืมมันจะอยู่แถวๆนี้แหละเท่าที่ฉันอ่านมาเหมือนว่าจะเป็นถ้ำใต้น้ำที่มีแสงออกมาด้วยนะ และฉันว่าจะต้องเป็นที่นี่แน่ๆเลยเนี่ยชิกกี้ดูด้านล่างนี่สิ
หืมตรงไหนเหรอ
มันมีถ้ำด้วยนะใช่ไหมใช่หรือเปล่า เฮ้ยสายตาฉันก็สั้นดูให้หน่อยสิ
เอ๊ะจริงด้วยแฮะถ้างั้นเราลงไปดูกันดีกว่า
ได้เลยมาลุย
เอาแหละฉันก็ไปด้วยคนฮึบ
อืมอืมมาแล้วชิกกี้มาแล้วอื
ผมต้องก็ตามอยู่จริงๆด้วย
ม รอฉันด้วยสิอืมอืมอืมว้า อ่าเฮ้ยคอยยังชั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
เกือบจะตายแล้วไม่เล่าฉันแต่ว่าเจ้าถ้ำเนี่ยแปลกชะมัดเลยอะพอเข้ามาด้านในน้ำก็ไม่มีแล้วนี่นะมันสิ่งก่อสร้างของมนุษย์ที่ตั้งใจทำชัดๆเลยอะเฮ้ยชิกกี้มีประตูอยู่ตรงนั้นด้วย
เฮ้จริงด้วยแฮะแต่ว่ามืดไปหน่อยนะเดี๋ยวฉันขอกลับไปเอาทอชก่อนรอแป๊บหนึ่งนะเอ็นเจฮึบฮึบเฮ้ยชุบได้มาแล้ว
ตอนนี้ฉันสงสัยสุดๆเลยว่าใครจับตัวเจ๋งกับหัวหน้าไปหรือว่าจะเป็นพวกโจรเรียกค่าไถ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
เป็นไปได้นะ
แล้วถ้าไม่ใช่เขาทำไปเพื่ออะไรกันล่ะเพราะว่าถ้าเรียกค่าไถ่นะฉันกับนายไม่มีเงินหรอกนะใช่ไหมล่ะ
ก็จริงแฮะ
เอ้ยคิดไป ก็ปวดหัว เอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
อ้าย
อ๋อจริงด้วยสิพอคิดดูดีๆแล้วฉันว่านี่นะมันกับดักชัดๆเลยนี่นะเหมือนกับว่าตั้งใจให้พวกเราอะมาที่นี่เลย
เอ้ยจะอะไรก็ช่างเถอะเอาเป็นว่ารีบไปกันก่อนดีกว่า เอ็น เจ
อืมเข้าใจแล้วเฮ้ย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 
เอาแหละพวกเรามาช่วยแล้วเจ๋งหัวหน้าห้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิกกี้นายได้ยินอะไรไหมไหนขอฟังชัดๆอีกทีนะ
อะไรเหรอ เอ็น เจ
เออเออเฮ้ยชัดเลยชิกกี้ข้างในนี้มีซอมบี้
หาซอมบี้อย่างนั้นเหรอเธอรู้ได้ยังไงกันนะ เอ็น เจ
แถมยังมีเยอะซะด้วยนี่นายไม่ได้ยินเหรอสงสัยน้ำจะเข้าหูนายแง้มแง้มว่ายมาตั้งลึกนี่นะช่างเถอะเอาเป็นว่าถ้าพวกเราไปตัวเปล่าแบบนี้ไม่ชนะแน่เอานี่ไปเลยชิกกี้
ไม่อะ โอ้ว้าวเธอพกดาบคาตานะมาให้ฉันด้วยเหรอเจ๋งเลย
ใช่แล้วเพื่อความปลอดภัยและความชัวร์ฉันก็ต้องพกอาวุธมาด้วยสิและนี่อาวุธของฉัน
เฮ้นั่นมันดาบน้ำแข็งนี่นะ
ไม่ใช่แค่ดาบน้ำแข็งฉันมีดาบไฟด้วยนะเท่านี้ฉันก็ไว้ใจที่จะได้สู้กับซอมบี้แล้วเอาล่ะมาลุยกันเลยชิกกี้หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามลุยเลยย่า
สามยายนี่นะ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 ที่สถานะช้าไปซะ
ย่านี่แน่นี่แน่ดาบคาตานะของฉันย่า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 ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะเอ็นเจวะ
ยา นี่แน่ยายาว้ายา
ย่า
ติดไฟไปซะเจ้าพวกซอมบี้เอาล่ะชิกกี้จะจัดการให้แล้วนายเก็บที่เหลือเลย
ว้าวเจ๋งได้เลยเอ็นเจย่าเผด็จศึกเลยนะย่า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 
อ๋อแบบนั้นแหละชิกกี้สุดยอดนายอย่างเท่เลยจัดการเลยตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
ย่าย่าย่า ย่าย่าย่า ย่าเผด็จศึก ย่า เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเอาละมาลุยกันต่อโอ้เดี๋ยวนะฉันได้ยินเสียงบางอย่างซอบซอบ
เปิดเลยเปิดเลย ฮะ เอ๊ะ
เฮ้ยนายไม่ได้ยินเหรอเดี๋ยวขอฟังดีๆก่อนนะอืมเสียงมันแบบว่ากองแกงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะนะเสียงเหมือนว่ากระดูกอย่างเงี้
กระดูกเหรอหรือว่า
ฉันว่าข้างในเนี้ยมี skeleton ชัวร์เฮ้ยไม่ได้การแล้วต้องเตรียมอาวุธเอาล่ะนี่ของนายเอาไป
โอ้ว้าวธนูอย่างนั้นเหรอเยี่ยมเลย
ฮ่าฮ่าธนูมังกรนะน่ารู้หรือเปล่าพวกเราจำเป็นต้องมีอาวุธเพื่อสู้กับ skeleton ฉันก็เลยเตรียมทุกอย่างมาแต่ว่าข้อเสียก็คือของมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวว่ะพอดีว่าฉันรีบอ่ะ
เอาอย่างนั้นเองเหรอแย่ละสิเอาแหละไม่เป็นไร
เฮ้ยอะไรผ่านหัวไปหน่อยๆโอเคงั้นมาลุยกันเลย
อย่าลุยอ้อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นเจมันเยอะเกินไปฉันสู้ไม่ไหว
เนี่ย เอาเลยชิคกี้สู้เล ย ฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่นะ เออเอออย่างนั้นแหละ
ขอจำนวนมันมากเกินไปจะใช้ธนูยิงได้ไงล่ะเอ็นเจเดี๋ยวนะเฮ้ย
เออ นี่นี่นะนี่นะ เอาเลยประดาหน้ากันเข้ามาเลยฉันจะยิงให้เกลี้ยงเลย
เอ็นเจเธอให้ธนูฉันแต่เธอใช้ปืนเนี่ยนะฮะ
โทษทีนะชิคกี้มันมีปืนกับธนูฉันก็เลยเลือกธนูให้นายอ่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว
เจ็บจังเลยอ่ะ
อุ้ยตายคุณพระช่วยถ้าจะชิคกี้แหมนายเนี่ยพลุนเลยนะนับได้กี่รูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยโทษทีนะชิคกี้
หายก็เธอแต่แหละเธอให้ธนูฉันถ้าเธอให้ปืนฉันฉันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกหาย
เฮ้ยก็บอกไปแล้วไงแล้วว่าฉันเตรียมมาแค่สองอย่างนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วยเยียวยาละกันนะ
หายดูสิตัวฉันเหมือนเม่นเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวกลับไปฉันรักษาให้ไงรับรองหายเนียนกริบฉันว่าคนที่วางกับดักพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่รอบคอบน่าดูเลยนะแต่ว่าก็สู้พวกเราไม่ได้หรอกเพราะพวกเราเก่งเกินมนุษย์มนา
เอาล่ะไปต่อกันเลยดีกว่า
อืมอืมเอาละนะเฮ้ยจริงสิฉันขอฟังก่อนเฮ้ยชิคกี้
Let's go หาอะไรอีกอะ
เฮ้ยไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินแต่เสียงน้ำอ่ะ
โอ้โถเอ้ยตกใจหมดเลย
เอาละไปช่วยเพื่อนของพวกเรากันเนี่ย
ไปกันย่าอะ
โอ้
คุณเอ็นเจ
เฮ้ยขนหัวหน้าฉันมาแล้
เฮ้ยเจ๋งเพื่อนฉันไม่ช่วยแล้ว
ว นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยรู้จักคนที่จับพาตัวมาหรือเปล่าแล้วก็ทำอะไรให้บาดเจ็บหรือเปล่าคุณหัวหน้าเจ๋ง
ผู้หญิงคนนั้นที่ลักพาตัวคุณไงคะ
ชิกกี้ข้างหลังหน่อย
ฮะเฮ้ยชิคกี้ระวังเฮ้ยชิคกี้ไม่นะ
อ้า อ้อย อ้อย
ใช่เธอจริงๆด้วยนี่เธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันนะฮะมันไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอเธอกำลังทำร้ายชิคกี้จนสลบนะ แม้แม้คุณเอ็นเจก็พูดจาแรงจังเลยนะคะสิ่งที่ฉันทำเนี่ยก็แค่ทำให้คุณชิกกี้นอนหลับพักผ่อนเท่านั้นเองค่ะส่วนลายต่อไปก็จะเป็นคุณเอ็นเจไงคะส่วนที่นี่สวยไหมล่ะคะฉันทำมาให้ต้อนรับพวกคุณเลยนะ คุณน่าชอบหรือเปล่าคะคุณเอ็นเจ จริงสิฉันน่ะต้องจัดการคุณเอ็นเจด้วยนี่นาเดี๋ยวเราจะได้อยู่ด้วยกันนะคะอีกอย่างก็คือเพราะว่าคุณเอ็นเจแข็งแกร่งเกินไปเพราะฉะนั้นฉันจำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษนะคะหมายหมายความว่ายังไงอะเฮ้ยแต่นั่นมัน mutant ซอมบี้ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเขาจะทำให้คุณเอ็นเจสลบเท่านั้นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นมาอยู่ด้วยกันนะคะ เอ้ยบ้าเอ้ยอาวุธที่มีอยู่ดันมีแค่ดาบแล้วละสิ แต่ว่าฉันก็ต้องสู้เต็มที่เพื่อช่วยทุกคน
ไม่นะคะคุณเอ็นเจ หนีไปเถอะค่ะ
ไม่ต้องห่วงคุณหัวหน้าฉันจะจัดการเองยา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโจมตีแรงชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยนี่นะนี่นะเอ้ยเจ็บนะ เอ้ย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 เหนื่อยชะมัดเลยทำไมร่างกายถึงอ่อนแรงขนาดนี้ล่ะเนี่ยนี่นะเอ้ย
เปล่าประโยชน์ค่ะคุณเอ็นเจ ดาบเล็กแค่นั้นน่ะเอาชนะ mutant ของฉันไม่ได้หรอกค่ะยอมดีๆเถอะนะคะ
เอ้ยใครจะยอมกันแล้วเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ้ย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 ไม่ไหวฉันสู้ไม่ได้เลยอะรู้สึกอ่อนแรงชะมัดเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณเอ็นเจเท่านี้ก็ถ่วงเวลาให้ฉันได้มากพอแล้วล่ะค่ะเอาล่ะถึงเวลาแล้ว
หมายความว่าไงอะหัวหน้า
คุณหนูครับ
เออเสียงคุ้นๆเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นนั่นมันอะไรกันล่ะเนี่ย
เอาละพวกเราออกปฏิบัติการคุณหนูมาช่วยแล้วตามฉันมาเร็วเจ้าพวกลูกกระจอกเอาละปฏิบัติการครั้งนี้คือปฏิบัติการช่วยคุณหนูและเพื่อนๆของคุณหนูออกมาจากอันตรายพวกนายคอยดูลาดเลาอยู่บนนี้อย่าให้ใครเข้าหรือออกไปได้ถ้าเกิดมีใครบาดเจ็บให้รอปฐมพยาบาลเข้าใจไหมฉันคิดว่าอาจจะมีคนบาดเจ็บอยู่ด้านในถ้ามีคนบาดเจ็บนั่นคือหน้าที่ของพวกนายเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับหัวหน้าเข้าใจแล้วครับ
โอ้ทำดีมากส่วนการช่วยคุณหนูเดี๋ยวฉันจะไปเองเอาละจุดหมายอยู่กลางทะเลฉันจะเอาสปีดโบ๊ทไปคุณหนูครับผมมาแล้วเอาละจะต้องรีบไปช่วยคุณหนูกระเชิบขึ้นเรือแล้วนะไปแล้วคุณหนู ผมมาแล้วคุณหนู คุณหนูครับอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะครับผมกำลังรีบไปเฮ้ยมาแล้ว เอ๊ะเหมือนว่าจะเป็นแถวนี้นะจากพิกัดแล้ว จี พี เอส ติดตามมาแถวนี้คิดว่าน่าจะอยู่ใต้น้ำไปครับ คุณหนู คุณหนูคุณหนูคุณหนูอยู่ไหน คุณหนูผมมาช่วยแล้ว
เฮ้ยนั่นนั่นมันบอดี้การ์ดของคุณหัวหน้านี่นะ
โอ้ยคุณหนูครับผมมาช่วยแล้วเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปหาทางเข้าก่อนครับ ขอเชิญมาแล้วเฮ้ยจับชอบครับหลบหลังกำแพงมองซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเฮ้ยจับซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครเอาละลุยหยุดอย่าขยับย่ออ้าวห้องนี้ไม่มีใครเฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวนะคะนั่นมันอะไรกันนะอย่าอย่าเข้ามานะคะ
โอ้คุณหนูผมมาแล้วเฮ้อแกเองสินะที่สร้างความเดือดร้อนให้คุณหนูนะเดี๋ยวฉันจะจัดการแกให้สิ้นซากเลยเพราะว่าฉันคือพ่อบ้านอันดับหนึ่งยังไงล่ะตัวเขียวยักษ์อย่างแกจะต้องมาเจอกับฉันเอาละวิชาลับพ่อบ้านซิกแซกสเต็ปเอานี่ไปกินลูกตะกัวย่อซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวามองไม่ทันละสิเจ้าตัวเขียวย่อย่อย่อตีลังกายิงไปหนึ่งทีย่อฮอเทคนิคนี้จะทำให้ศัตรูงงและไม่สามารถโต้ตอบได้เอาละตายซะย่อไปจังหวะนี้ต้องรีบจุดไฟเผาแล้วเฮ้ยฮ่าฮ่าเจ้าตัวเขียวฉันรู้ว่าแกแพ้ไฟเรียบร้อยฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าคุณหนูครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่จริงใช่ไหมคะ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ล่ะ ฉันคงต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาก่อนค่ะ
เอาล่ะครับคุณหนูอยู่นิ่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำการยิงกรงให้เฮึบเฮึบเฮึบเรียบร้อย
โอ้ หลุดแล้วกงน่ะหลุดแล้วล่ะ เอาล่ะขอบคุณมากเลยนะ เท่านี้พอแล้วล่ะ กลับไปได้แล้วฉันจะอยู่กับเพื่อน
รับทราบครับคุณหนูเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับมีหน่วยปฐมพยาบาลรออยู่ด้านบนนะครับ
เข้าใจแล้วขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับคุณหนูเอาละผมขอตัวนะครับหมดหน้าที่ของผมแล้วลาก่อนครับทุกคนคุณหนูปลอดภัยแล้วโว้ย
เออพะพะพูดอะไรไม่ออกเลยแฮะ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
เอออ่ะเฮ้ยนี่นายฟื้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เฮ้ยก็ก็สักพักหนึ่งแล้วแหละฟื้นมาก็เห็นพ่อบ้านคนเมื่อกี้นี้กำลังสู้กับมิวแทน
เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะพวกเราน่ะต้องทำดีกับหัวหน้าไว้นะชิกกี้ฉันพูดจริงๆนะแต่พวกเราก็รอตายแล้วล่ะ
เฮ้ย